สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เต๋าอีกรอบหนึ่งลูกค้าค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถให้ลูกน้องใช้นะคะและก็เป็นรถสายเชิงพาณิชย์เนาะวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Toyota Hilux Vigo นะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะปี 2012 นะตัว J บอกเลยว่าราคา 319,000 บาทเท่านั้น
อ่า
319,000 บาทเท่านั้นหน้าเป็นหน้าแชมป์
ใช
นะคะแต่ที่สำคัญรถคันนี้จุดเด่นเขาคือ
่
รถสามารถ ยกของขึ้นลงได้โดยไม่เหนื่อย
เป็นไฮดรอลิกไฟฟ้า
นะ นั่นแหละ
อ่า
ไม่ต้องใช้กำลังคนในการยกขึ้นลงนะคะไม่ว่าคุณจะขนตู้ขนเตียงหรือขนอะไรก็แล้วแต่ที่มีความขนาดใหญ่และใช้น้ำหนักเยอะ
ใช่ อ่ะ ค่ะ แต่ราคาเราไม่ได้รวมเครื่องทุ่นแรงฉะนั้นลูกค้าซื้อคันนี้ได้ของแถมไปเลยเนาะแล้วที่สำคัญรายได้เพียงแค่ 12,000 บาทก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เนาะจัดได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะค้าขายหาเล่แผงลอยทำสวนยางทำไร่สับปะรดไร่มันไร่ทุเรียนนะคะคันนี้เป็นวีโก้แชมป์ ประหยัดแน่นอน
แน่นอนค่ะเครื่องของ Vigo Champ เนี่ยยังไงก็ประหยัดแน่นอน
เครื่อง D4D 2005 กำลังขับเคลื่อนดี
เนาะ ใช่แล้วก็การใช้ Toyota นะคะพวกเป็น Vigo อย่างเงี้ยบอกเลยการ maintenance ถูกอะไหล่ถูกนะคะหาง่ายไม่ว่าจะเข้าที่ไหนก็ได้ศูนย์ป้ายแดงก็ได้อู่ตามต่างจังหวัดก็ได้
ค่ะ
นะสามารถเข้าได้ทุกที่จริงๆสำหรับ Toyota นะคะเป็นแบรนด์ตลาดเป็นแบรนด์ที่มีอะไหล่ซ่อมทุกที่
นะคะคันนี้รถสวยยางใหม่4เส้นสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะหลังคาแข็งดูแลรักษาง่ายแล้วที่สำคัญน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะคะฝนตกแดดออกป้องกันน้ำได้ป้องกันแดดได้นะคะขนของไม่ต้องห่วงนะคะตัวนี้นะคะแข็งแรงมากแล้วเขาก็มีความหนาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ว่าจะไปขนวัสดุอะไรของแข็งก็ได้
เนาะ ใช่ ค่ะ
ก็ตามแต่สามารถขนได้เลยนะคะความสูงเดี๋ยวจะวัดตู้ให้ดูเพื่อความมั่นใจของลูกค้าอีกทีนึงมั่นใจว่ารถสูงเกิน180ตัวนี้น่าจะประมาณ2 เมตร 10นะคะอ่ะความหล่อพระเอกอยู่ตรงไหนนะคะน้องนุ้ย
นี่เลยค่ะเห็นไหม
คุณเห็นอะไรไหมคะ คุณเห็นอะไรไหม นะตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้น้องนุ้ย present ก่อนอ่ะ อันนี้เป็นโช้คไฮดรอลิกนะคะที่เปิดฝาท้ายไฮดรอลิกนะคะตัวนี้นะคะ
ล็อกไว้ก่อน
ถ้าไม่มีไฟฟ้าไฟไม่เข้าแบตเตอรี่ไม่ติดนะคะไม่สามารถใช้งานได้
ใช่ตัวนี้นะคะ
นะไม่ต้องห่วงว่ามันจะหล่นลงมาเองไม่มีนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นที่ล็อกนี่ถ้าลูกค้าเก็บขึ้นตรงนี้แล้วน้องนุ้ยให้ล็อกไว้เลยนะคะให้ล็อกไว้เลยเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันควบคุมด้านไฟฟ้าตัวนี้ถ้าไม่มีไฟมันก็ไม่สามารถเลื่อนลงมาเองได้อ่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ปลั๊กนะคะจะมีที่เสียบปลั๊กตัวนี้นะคะสีฟ้าๆกระแสไฟจะส่งมาด้านนี้นะคะกระแสไฟจะส่งมาตรงนี้แล้วตัวนี้นะน้องนุ้ยพอเราไม่ใช้แล้วให้เราเก็บเลยโดยการหมุน
อืม อ๋อ
หมุนแล้วก็ไปเก็บไว้ในรถเลยพอเวลาเราจะมาใช้เราก็เสียบเหมือนปลั๊ก
อ๋อ เสียบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ทีนี้ เราจะสาธิตวิธีการเอาลงง่ายๆเลยนะ
อ่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆลงนะคะนี่นะคะ
บอกตัวเองใช่ไหม
บอกตัวเอง่
ค อยๆ
นะ นี่คือเราเอาลงแล้ว
นะคะเนี่ย
เอาลงแล้ว
การใช้งานของเขาสะดวกสบายลูกค้าเวลาที่เรายกของหนักมอเตอร์ไซค์หรือผลหมากรากไม้ก็แล้วแต่เราสามารถเอาเข่งนะหรือว่าตะกร้านะคะวางอยู่บนนี้ได้เลยมอเตอร์ไซค์วางได้เลยแล้วการทำงานของเขาคือการยกขึ้นและให้มันเทียบเท่ากับตัวกระบะนั่นเอง
ใช่ ใช่ นี่ก็ นี่นะคะน้องนุ้ยแล้วเวลาเราเก็บก็คือข้างบนมันจะมี2ปุ่มนะ
นี่
แล้วก็เราก็จะกดเหล็กตรงนี้ลงนะคะแล้วเราก็เอาขึ้น เพื่อให้ <laughs> ฝา ตกลาวตกอีสานอีกแล้ว เพื่อให้ฝาเก็บแล้วก็เราก็ล็อกไว้เลย
โอ้โห ล็อกนะคะล็อกเหมือนเดิม
แล้วนะคะตัวนี้นะคะเห็นไหม
รับน้ำหนักได้ถึง600กิโลค่ะ
น้องนุ้ยลองเล่นเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆว่ามันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไง นี่นะคะ
นี่นะคะรับน้ำหนักได้เยอะลูกค้าบอกเลยแต่ไม่ต้องพับนะแม่นะ
น้ำหนักรับได้ถึง600กิโล
<laughs> ใช่ถึง 600กิโลนะคะ
นะ ฉะนั้นตัวนี้เห็นไหมคะ สามารถรับน้ำหนักได้600โลน้องนุ้ยนี่แค่ 70-80 ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่ารถบิ๊กไบค์หรือว่ารถอะไรก็ตามแต่เต่าก็สามารถไปยืนได้กับน้องนุ้ยเลยทีนี้เราจะพาไปดูข้างในเราจะพาไปวัดตู้กันค่ะบางคนบอกว่าอยากรู้จังเลยว่าความสูงของตู้
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่นะคะน้องนุ้ยขึ้นอีกทีนึงอันนี้พี่เปิดฝาแล้วขึ้นเพื่อให้รู้ว่าตัวเนี้ยเปิดฝาออกเนี่ย มันสามารถที่จะยกของขึ้นแล้วก็สไลด์เราก็
ใช่แล้วนุ้ยก็กลิ้งเข้าไปได้เลย
ใช่
จะได้ดูเลยว่าเราสามารถลงของได้เลย
นี่นะคะ เปิดฝาพับเลยค่ะน้องนุ้ยนี่เห็นไหม
นี่ อ๋อ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
อ่ะ คือว่าจะให้มันไม่เป็นร่องใช่ไหมพี่เต๋า
ใช่แล้วน้องนุ้ย
เออ มา
ฉะนั้นเห็นไหมคะลูกค้าค่ะ
นี่นะคะบอกเลย
มันสามารถรับน้ำหนักแล้วก็เห็นไหมว่าพอเราขึ้นมาสั่นสะเทือนนะคะลูกค้ามันไม่หลุดฉะนั้นตัวนี้อุปกรณ์เขาระบบ
สบายมาก ใช่
safety ดีมาก
ดีมากจริงๆลูกค้า
นะ ตัวนี้เต่าให้ความสูงนะคะให้ความสูงน่าจะประมาณของเราสูง1.60 เมตรเนาะก็ถึงไหม2.10 เมตร น่าจะถึงเนาะอ่ะ
นะประมาณละกัน
ประมาณ2 เมตร 10นะตัวนี้แล้วก็น้องตูนที่ว่าความหนาของตู้นี่คืออะไรข้างนอกเป็นสแตนเลสนะคะข้างในยังอัดด้วยไม้กระดาน
อีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่งนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่ของแข็งกระแทกไม่ต้องกลัวว่ามันจะทะลุเพราะว่ามันมี 2ชั้น
ใช่ เปิดไม่ได้นะ
คันนี้ผ่อนเดือนละ 6,800 บาทค่ะลูกค้าขามาดูภายในกันสภาพสวยกิฟเลยนี่นะคะภายในยังใหม่กิฟอยู่เลยนะคะตัวนี้นะคะราคา319ปี 2013 ผ่อนอยู่ที่ 6,800 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะลูกค้าค่ะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะคันนี้ได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเซลกำลังขับเคลื่อนดีประหยัดน้ำมันอะไหล่ถูกนะคะแล้วก็ได้โช้คได้ตัวไฮดรอลิกฝาท้ายด้วยสามารถขนย้ายของขึ้นง่ายสะดวกสบายนะคะทุ่นแรงไปได้เยอะเลยจ้ะคันนี้
ใช่ค่ะเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ